ขณะนี้เรามาถึงหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใส เป็นสัญลักษณ์ของสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้หกโมง หกโมงเท่าไหร่เนี่ย หก โมง พี่กดทิ้งไปไง
อืม
สวัสดีค่ะ เรากำลังจะเลี้ยวเข้างานกันแล้วนะคะ โอ้โห ไฟอลาอแหลมมาก โอ้ยอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวนะ เออ เราจะต้อง ขับตรงไป งานอยู่ทางไหน งานอยู่ทางขวาเหรอหรือยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูทางซ้าย พี่ลินนั่งแค่นั้นนะ โอ้โห ไฟสวยมาก งานจัดใหญ่โตมโหฬาร มาก อนุบาลเด่นช้าง เป็นยังไงกันบ้างคะแม่แม่วันนี้ได้รับ เอ่อ magazine ริส magazine กันหรือยังเอ่ย เอามาโชว์กันด้วยนะคะ ขณะนี้อีกสามร้อยเมตรเราจะเลี้ยวซ้าย งานน่าอยู่ซ้ายมือค่ะ
อืม เลยเลยทางเข้าแล้วค่ะ
เห็นงานแล้วค่ะเห็นงานแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว
คุณเลยทางเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะต้องอีกสามร้อยเมตร อีกสองร้อยเมตร อีกสองร้อยเมตร เข้าประมาณนี้ เทศบาลอะไรนะ อะไรนะ ด่านช้างซอย
ซอยแปด
แปด อีกหกสิบเมตร อีกหกสิบเมตร
เข้าไปข้างหลังเวทีเลย
ที่จอดรถ
อืม ใช่หรือเปล่า
นี่เหรอ
ใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะซอยแปด
โอเค นี่ค่ะ
แล้วก็แยกสามเอ้ยแยกสอง
แยกสองเนี่ยงานอยู่นี่ เราจอดตรงไหนก็ได้อันนี้
จ้ะ ไม่ไม่เข้าไปก่อน
ขณะนี้
เข้าไปที่แยกสองก่อน
เราเดินทางมาถึงที่จอดรถแล้วค่ะ งานจัดใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ นู่น เราจะต้องหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ แยกสองเหรอ ที่จอดรถ ที่จอดรถ เอ่อ ตรงไหนคือแยกสองเนาะ
ไปอีก
อ๋อไปอีก ไปอีก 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 อ้อมไปข้างหลังนู่น ไปให้ใกล้ๆนะคะ ไปใกล้ๆ เพราะว่าแม่มนปักหมุดมาให้ค่ะ นี่ไงเรามีแยกอีก
อืม
พี่คะ ขอทางหน่อยค่ะ
<laughs>
เจอนักเลง <laughs> ไม่หลบด้วย
ที่มังสองข้างหน้าใช่ค่ะข้างหน้าเสียวซ้ายนะ
เราจะไปที่จอดรถ
ยืนกันตรงนั้นผม
ไปใกล้เลย
อืม
อันนี้แม่มนมีของฝากมาให้ด้วยนะคะ
มาเฮียงไม่เฮียง
ก็เลย เดี๋ยวจะเอาของฝาก เพื่อใส่รถกันเลยอ้าวละค่ะนี่คือ
แม่แมว
นี่คือวิถีชีวิต
เนี่ยซอยสองแล้ว
ของ <laughs> พวกเราที่เวลามางานนะคะ